ปจพี่เบิ้ลขี้งอนจริงไหม
หนูบอกแล้วว่าจริงๆอ่ะเขาไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นแต่ว่าเขาอ่ะงอนหนูเพราะว่าเขาอยากให้หนูง้อเพราะเขาง้อไม่เป็น เขาดักไงเหมือนแบบคือแบบเวลาแบบเวลาเถียงกันแล้วแป้งจะชนะแล้วอ่ะพี่เบิ้ลก็แบบมาเลยหงายการ์ดงอนปึ้ง
นี่ก็งอนไม่เป็นเอ้ยงอไม่เป็น
เหมือนบวกสี่ในอูโน่อ่ะ กระโดดตบไพ่อย่างนี้เลย
เอาไป เอาไปสี่ค่ะ
ไพ่คูณสี่ของหนูนี่ไพ่ อ๋อไม่ไม่ไม่พี่เบิ้ลใช้ไพ่อันนี้เวลาแป้งงอน ใช้ไพ่วกกลับ
เออเออเออใช่โอกะ
ใช้ไพ่วกกลับ
คุณจะต้องงอฉัน
อ่ะงอนงอนแป้งงอนใช่ไหมเอาไปเลยไพ่วกกลับฉันงอนกลับ
มันคือวิธีของเรา <laughs>
มีหลายไพ่นะมีไพ่วกกลับมีไพ่บวกสี่อีก บวกสี่นี่คืองอนแบบ double
แต่เขาก็พยายามงอนตลอดนะ
ก็พยายามจะสุดความสามารถนี่ไงฝึกง้อมางอพี่เบิร์นเนี่ย แล้วเมื่อไหร่พี่เบิร์นจะมาง้อล่ะ
งอจะแบบงองอแค่อืม
เออ
แล้วไปแล้ว
<laughs> ง้อสั้น
งอแหละ
คือแบบ
งอ
คือแบบจะหายไหมถ้าไม่หายก็แล้วแต่
เออหายเองก็ได้เงี้ย